สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องสองร้อยยี่สิบหกครับผมสรายุทธสุทธิวงศ์
ค่ะและดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาบอกเล่าให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่มครับ
ออกอากาศซ้ำนะคะในช่วงของบ่ายสองถึงบ่ายสามและก็ตีสองถึงตีสามค่ะ
และก็ในวันอาทิตย์เรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันนะครับแต่ในช่วงของการสรุปข่าวประจำสัปดาห์วันอาทิตย์เราสองคนจะไปลันล่ากันอยู่ข้างนอกนะครับเพื่อให้ท่านได้ชมบรรยากาศสิ่งสวยๆงามๆของจังหวัดระนองบ้านเรากันนะครับหลังจากที่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เราอยู่กันในห้องสตูดิโอนะครับนั่งเห็นแต่ภูเขาหญ้าอยู่ข้างล่างภูเขาหญ้าก็แห้งๆปลอมๆไงก็ไม่รู้นะครับพอวันอาทิตย์ถึงเราก็พาท่านไปชมธรรมชาติที่แท้จริงกันครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืมภูเขายาก็ไปมาแล้ว
นะครับ ภูเขาหญ้าก็ไปมาแล้วบ่อน้ำร้อนก็ไปแล้ว
อืม
นะครับ สุขสำราญเราก็ไปมาแล้ว
พระราชวังก็ไปมาแล้ว
พระราชวังรัตนรังสรรค์ก็ไปแล้วเคียงเล่ปากน้ำซีพุทธไปมาแล้วตั้งปีนี้ยกเว้นที่บ้านไม่ได้ไปที่
อย่างเลย ที่ไหนนะ
บ้าน
บ้านใคร
บ้านผม
บ้านคุณสลายุทธไปทานข้าว
ครับ ไปกินข้าวกันเลย
<laughs> ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์นะครับต่อเช้าเราก็มาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะพาท่านไปนอกสถานที่นะครับสถานที่สวยงามสถานที่สำคัญของจังหวัดระนองนะครับแล้วก็วันนี้เราก็มีข่าวคราวมาฝากพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมข่าวแรกจะเป็นเรื่องของกองพันท่านราบที่ซ่องกรมท่านราบที่ยี่สิบห้าก็จัดพิธีจัดส่งกำลังพลนะครับลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะกองพันท่านราบที่ซ่องกรมท่านราบที่ยี่สิบห้าค่ายรัตนรังสรรค์จังหวัดระนองได้รับมอบภารกิจสำคัญนะครับให้ลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งแม้ว่าบางครั้งบางคราวพี่น้องทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะบาดเจ็บจะล้มตายก็ตามแต่แต่ว่าเราทหารทุกๆนายไม่เคยยอมไม่เคยท้อทำเพื่อชาตินะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆคนส่งกำลังใจ
ค่ะ
ไปให้สำหรับกำลังพลที่ลงไปสับเปลี่ยนชุดเก่าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีให้กลับมาพักนะครับหกเดือนเราสับเปลี่ยนกันที่หนึ่ง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับและก็วันนี้ครับที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ายรัตนรังสรรค์จังหวัดระนองอำเภอเมืองระนองนะครับก็ได้ทำพิธีจัดส่งกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่กองกำลังกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ายรัตนรังสรรค์ครับพันเอกธิติพงศ์อินวาซาครับผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าก็ได้เป็นประธานในพิธีจัดส่งกำลังพลจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนาย เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ราชการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นระยะเวลาหกเดือนตั้งแต่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับโดยไปสับเปลี่ยนกำลังพลเดิมที่ว่าลงไปปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ซึ่งในพิธีครั้งนี้ก็มีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆกองทหารทุกนายได้มารวมกันทำพิธีส่งกำลังพลมอบดอกกุหลาบให้เป็นกำลังใจและก็ในพิธีก็มีหลวงพ่อวารินเกจิชื่อดังจากสำนักสงฆ์บกตอตำบลราชกรูดก็ได้ประพรมนามพระพุทธมนต์และก็ผูกสายสิ้นข้อมือเพื่อเป็นสิริมงคลและก็คุมภัยให้กับเหล่าทหารทุกนายที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพล ของหน่วยไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้ จากสถานการณ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ได้รับมอบหมายให้จัดกำลังพลของหน่วยเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่มาโดยตลอด จากการปฏิบัติงาน ในพื้นที่ด้วยการทุ่มเทและเสียสละที่ผ่านมา ส่งผลให้ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ดีขึ้นโดยตามลำดับ ถึงแม้กำลังพลบางส่วนต้องได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปบ้าง พวกเราคงปฏิเสธไม่ได้ และต้องยอมรับกับความ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หากไม่มีพวกเราประเทศชาติจะอยู่ได้อย่างไร ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ขอเน้นย้ำว่าต้องมีความรัก ความสามัคคี ต้องไม่ประมาท ต้องมีความรู้ ต้องปฏิบัติงานเป็นทีม ต้องอยู่บนพื้นฐานนิติรัฐ ควบคู่กับไปแนวทางสันติวิธี และไม่สร้างเงื่อนไขในพื้นที่ เป้าหมายสูงสุดที่ผู้บัญชาทุกระดับต้องการ คือภารกิจที่รับมอบสำเร็จ กำลังพลปลอดภัย ขอให้กำลังพลทุกนายจงภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติในการปฏิบัติหน้าที่อันพึงมีต่อประเทศชาติในครั้งนี้ และขอให้เป็นกำลังใจให้ สุดท้ายกับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านนับถือเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดบันดาลพระราชทานพรให้กำลังพลที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์สัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสวัสดี
นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมงานระนองแชนแนลนะครับ จานส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับสองสองหกก็เปิดดูกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมการทำพิธีส่งกำลังพลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้นะครับ
อ่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับวันนี้
ดีใจค่ะดีใจมากค่ะ
ครับมาส่งใครครับวันนี้
ส่งน้องชายค่ะ
น้องชายน้องชายคนนี้นะ
คนนี้ค่ะ
อ๋อน้องชายยังโทรศัพท์อยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วแล้วนี่ใครมาส่งใครบ้างครับนี่
เป็นญาติกันทั้งนั้น
อ่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ พลทหาร
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ชื่ออะไรครับนี่
พงพันธ์นาครับ
พงพันธ์อาหารสมชื่อครับนะ
ครับ
ไปครั้งนี้เผื่อ
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ท่านเจ้าพระเจ้าจังหวัดใต้เพื่อทราบประชาชาติครับ
ครับ ครับแล้วไปนี่นานไหม
ครับ
นานไหมไปนานไหม
ก็ ซ้ำกันครับนานๆเนาะ
<laughs> แล้วแต่เขานะปลดประจำการยังไงใช่ไหม
ครับแต่แต่
ครับ ใครมาส่งกี่คน
ก็มีพ่อแม่แล้วก็ญาติๆครับ
อ๋อแม่แล้วก็อย่าอย่าได้แม่ อ๋อแม่
ครับไม่ ลูกชายไป พ่อแม่ก็ภูมิใจเลยครับ ได้เพื่อรับใช้ชาติ
ครับคิดถึงไหมครับ
แค่นั้นนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมกันบ่อยๆ
อ๋อครับ
ที่นู้นก็มีพวกพวกกัน
อ๋อแล้วแล้วนี้เอ่ออยู่อยู่ที่ไหนครับนี่อยู่ที่ระนอง
สุขสำราญครับ
สุขสำราญนะอ๋อสุขอยู่สุขสำราญ ครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับนะ
ครับครับ
ครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับการ มีการส่งกำลังพลไปครั้งนี้ครับ พูดเลยครับ
ก็ ดีครับได้ช่วยประเทศชาติครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นทหาร
ใช่ครับ ช่วยปกป้องพื้นที่ครับ
วันนี้ใครมาส่งบ้าง
มีพ่อแม่แล้วก็ญาติครับ
อ่าพ่อแม่อยู่ไหนมาเข้ากล้องหน่อยไหม <laughs> ครับ ไปคิดว่าไปนานไหม
ไป ที่ว่าลอง
ครับ
ลองสักหก ดูครับลองลงดูครับหกจากหกเดือนครับ
อ๋อหกเดือน ตัวเล็กนี่ใคร
น้องสาวครับ
น้องสาวนะนี่คุณแม่
ครับ
อ่าคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ ใจเนาะ ไปประมาณสักหกเดือน
ใช่อยู่ได้ก็อยู่ต่อ
ครับ โอเค แล้วทางโน้นใครมาส่งบ้าง <laughs> เป็นคนที่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่สุราษฎร์อ๋อไกล อันนี้อันนี้เขาอยู่ระนอง
ครับ
นะครับ ก็ฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆผ่านระนอง Channel ได้เลยครับ
ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับโอเค
จะสู้เต็มที่ครับ
ครับ อ่าคุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้างครับการไปครั้งนี้ของลูกชายครับ
ภูมิใจค่ะที่ลูกได้รับใช้ชาติ
ครับ แล้วมากี่คนวันนี้
มากันสี่คนค่ะ
ออกมาส่งนะ
ค่ะ
อ่า แล้วคิดว่าจะติดต่อกันอย่างไรยังไง ต่อไป
ทางตัวค่ะทางโทรศัพท์
โทรศัพท์นะ เออ ครับเป็นห่วงเป็นห่วงไหม เป็นห่วง เป็นห่วงมาไหม
ค่ะเป็นห่วงเป็นห่วง
แล้วภูมิภูมิใจไหมครับ
ค่ะภูมิใจค่ะ
ครับ โอเคครับ
ปฏิบัติการลงสนาม
ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พันเอกกิติพงศ์อินวาซาก็กล่าวว่ากองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญให้จัดกำลังพลไปปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอดถึงแม้ว่าบางครั้งพี่น้องเหล่าทหารจะได้รับบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตก็ตามแต่ก็ไม่ได้ทำให้ขวัญหรือว่ากำลังใจของทหารกล้าเสียแต่อย่างใดเกิดความหวาดกลัวหรือว่าเกิดความหวาดระแวงแต่อย่างใดในกับประธานทุกนายได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีก็ให้ทุกท่านจงภูมิใจนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็สำนึกว่าประเทศชาติยอมสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดรวมทั้งพึงระลึกอยู่เสมอว่าทุกท่านต้องรักกันสามัคคีกันต้องไม่ประมาทแล้วก็ทำงานเป็นทีมนะครับเป้าหมายสุดท้ายที่ผู้บังคับบัญชาต้องการมากที่สุดก็คือกำลังพลทุกนายปลอดภัยปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ขอให้ทุกนายนะครับมีขวัญและก็กำลังใจที่ดีทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีของกำลังพลและก็ครอบครัวหน่วยทหารและก็ประเทศชาติสืบไป
ก็ผมจ่าสิบเอกจารึกปัญญาโรจน์เป็นผู้ควบคุมแถว ได้นำกำลังพล มากระทำพิธีส่งกำลังพล กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ราชการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีจำนวนยอดห้าสิบเอ็ดนายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ของกรมทหารราบที่ยี่สิบห้านะครับซึ่งเป็นหน่วยขึ้น ว่าได้ได้ส่งกำลังพลเนี่ยได้ออกปฏิบัติราชการสนามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใน ในรูปแบบของกรมทหารราบที่ยี่สิบห้านะครับโดยมีร้อยยี่สิบห้าเป็นสามเป็นผู้จัดตั้งหลักนะครับแล้วของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้าเนี่ยร่วมรับผิดชอบหนึ่งกองร้อยซึ่งกำลังพลของเราเนี่ยไปดูแลปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับก็ได้กำลังพลทุกนายได้ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติแล้วก็กำลังพลของพลทหารของเราทุกนายหรือในสิบทุกนายเนี่ยได้ไปประจำการอยู่ที่นั่นนะครับก็ได้ทำหน้าที่เสียสละเพื่อชาติ
อืมก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเอ่อกองพล ที่สับเปลี่ยนกองพัน
กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า
อืมนะคะไปกันกี่นายสามไหมคะ
ร้อยหกสิบเจ็ดนาย
อืมค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกหกเดือนเขาจะมีการสับเปลี่ยนกำลังพลกันเพื่อไม่ให้กำลังพลนั้น มีจิตใจที่หดหู่นะครับอ่า
ก็เรียกว่าพักกลับมาพักเหนื่อยก่อนอืม
กลับมาพักเหนื่อยนะครับเพราะถ้าเกินหกเดือนแล้วบางทีกับควันกับกำลังใจของกำลังพลอาจจะน้อยลงนะครับก็มีการสับเปลี่ยนกำลังพลทุกๆหกเดือน
ค่ะ หกเดือน
นะครับเมื่อตอนที่ผมไปอยู่ จังหวัดจันทบุรีก็จะมีการสับเปลี่ยนกำลังพลทุกเดือนนะครับให้มาพัก
ค่ะ
เดือนหนึ่งพักเจ็ดวันเดือนหนึ่งพักเจ็ดวันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ซับเปลี่ยนจุดได้ก็หกเดือนครั้งนึง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับในการซับเปลี่ยนกำลังพลในการลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่แนวชายแดนต่างๆนะครับแล้วก็พร้อมกันนี้กับเราชาวระนองแชนเนลก็ มอบเป็นขวัญกำลังใจนะครับส่งกำลังใจไปให้กับทหารทุกๆนายที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะทหารจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ายรัตนรังสรรค์ซึ่งก็มีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปทำหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับหนองจิกเราไม่ค่อยได้ยินข่าวสักเท่าใด
อืม
ในเรื่องของความรุนแรงสถานการณ์ที่รุนแรงมากส่วนมากจะเป็นกับโพมั้ง
ค่ะ อืม
นะครับกับโพปัตตานีนาราธิวาสยะลานะครับกำลังพ้นทุกนายที่ไปวันนี้ครับเขาขดข้าวไปเรียบร้อยเอากลับไปด้วย
กับข้าว
ครับกับข้าวกับไม่ต้องไปหากับข้างหน้ากับ
<laughs> ข้างหน้ากลับอะไร
กับระเบิด
อ๋อกลับระเบิดค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆคนเขาขดข้าวออกไปเรียบร้อยนะครับปกกินไปเรียบร้อยเลยเราไม่ต้องไปหากับข้างหน้า
อืม เตรียมพร้อมมาอย่างดีกลับข้างหน้าไม่เอาแล้ว
นะครับเตรียมความพร้อม อ่าข้างหน้ากับข้างหน้าเราไม่ต้องไปเอานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกำลังพลทุกๆนายรวมถึงครอบครัวนะครับบางครั้งบางคราวครอบครัวนี้น่าสงสาร
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะครับพอลูกหลานแบบปฏิบัติหน้าที่อยู่ในซ้ำแต่ว่าจะเดินภาคใต้แต่ละคนก็เฝ้ารอแต่ข้าว
เป็นห่วง
นะครับผมมีข้าวระเบิดตรงนั้นระเบิดตรงนี้ติดตามกันตลอดบางคนใจไม่ดีครับ
อืม ค่ะ
กลัวว่าจะเป็นลูกหลานของตัวเองที่ถูกวางระเบิดมั่งอะไรทำนองนี้เลยเพราะฉะนั้นก็เป็นขวัญกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆนายสู้กันต่อไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าประมาท
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะครับอย่าประมาทแล้วก็เวลาว่างเราฝึกฝนนะครับเวลารบเราก็รบกันอย่างจริงๆจังๆนะครับนั่นคือเรื่องราวของ
อืม
การส่งกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ายรัตนารังสรรค์ครับ
ค่ะมาดูข่าวต่อไปกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองค่ะร่วมกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
ครับ เกษตรกร
จัดเวทีประชาพิจารณ์แผนแม่บทองค์กรค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้เขามีการไล่กระบวนการเลือกเกินในเรื่องของหน่วยงานราชการต่างๆเดี๋ยวต้องมีการประชุมทำแผนบูรณาการประชุมเรื่องแผนแม่บทแผนนั่นแผนนู่นแผนนี่สารพัดแผนแต่เขาทำนะครับเพื่อพี่น้อง
อืม ค่ะ อืม อืม <laughs> สารพัดแผนใช่ไหม
เพื่อสร้างความความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะรวมมือรวมแรงรวมใจกันในการพัฒนาองค์กรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นว่ากันไปนั้นแหละ
อืม ค่ะ อืมค่ะก็ได้มีการจัดเวทีประชาพิจารณ์แผนแม่บทองค์กรขึ้นนะคะเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาในช่วงของ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่ศาลาวัดนกง่างหมู่ที่ห้าตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและกลุ่มอาชีพการเกษตรบ้านนกง่างจัดเวทีประชาพิจารณ์แผนแม่บทองค์กรซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองโดยนายศิรัตน์สุบรรณภาสนะคะสหกรณ์จังหวัดระนองแล้วก็เครือข่ายภาคีที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมเวทีประชาวิจารณ์แผนแม่บทองค์กรโดยได้มีการรับฟังข้อเสนอแนะแล้วก็คำปรึกษาต่างๆในการจัดทำแผนเพื่อให้เกิดการบูรณาการแผนแบบมีส่วนรวมนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ สุบรรณภาพอืม ครับ ครับ
นายศิรัตน์สุบรรณภาได้กล่าวว่าพร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆตามแผนที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองอย่างเช่นในเรื่องของการอบรมให้ความรู้เรื่องการตลาดการบริหารจัดการกลุ่มแล้วก็การพัฒนาบรรจุภัณฑ์
นะครับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจกัน แล้วก็สำหรับสหกรณ์จังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็มีหน้าที่นะครับ ในการแนะนำเผยแพร่รวมตัวของเกษตรกรให้เป็นสถาบันเกษตรกร เพื่อโดยมีเป้าหมายอุดมการณ์ว่าการช่วยเหลือตัวเองหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็เป็นหลักของสหกรณ์ขั้นแรกนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในโลกนี้เราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องรวมกลุ่มกันแบบนี้เพื่อสร้างอำนาจต่อรองนะครับ เพื่อร่วมกันคิด แก้ไขปัญหาร่วมกันคิดร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างในกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทำงานร่วมกัน เพื่อลูกหลานในอนาคตณวันนี้ถ้าหากท่าน ทำงานในวันนี้ดีก็จะเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานในอนาคตได้ และวันนี้เป็นวันคิดว่าไม่น่าจะเริ่มต้น เป็นวันที่ท่านทำได้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพียงแต่ที่ท่านคิดมาเนี่ยแผนแม่บทต่างๆเนี่ยท่านจะนำแผนของท่านไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็ก็เป็นหน้าที่ของพวกท่านพวกผมก็คงจะให้กำลังใจให้คำแนะนำให้การ ดูแลต่างๆนะครับ ถ้าหากท่านสนใจที่จะจัดตั้งเป็นสหกรณ์ อีกระดับหนึ่งก็ยินดีนะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองยินดีให้ความอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือท่านก็เป็นหน้าที่อยู่แล้ว
อืม
สำหรับการจัดเวทีประชาพิจารณ์แผนแม่บทเกษตรกรในครั้งนี้ก็มีหน่วยงานทางภาคราชการแล้วก็องค์กรองค์กรส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็สมาชิกของกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนหกสิบรายค่ะ
ครับ ครับก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีกับที่ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองโดยท่านศรีรัตน์สุบรรณภาสนะครับก็ได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและก็พัฒนาเกษตรกร
ค่ะ อืม
เข้าไปจัดเวทีประชาพิจารณ์ในเรื่องของแผนแม่บทนะครับบางครั้งบางคราวหน่วยงานต่างๆเขาทำแผนออกมาบางที่ก็ไม่รู้ว่าประชาชนต้องการหรือไม่ต้องการ
อืม อืม
ทำไปแล้วแผนนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรมั่งเพราะฉะนั้นก็ต้องมาทำประชาพิจารณ์กัน
ค่ะ อืมเพื่อจะได้มีส่วนรวม
ให้พี่น้องอ่าให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนรวม
อืมค่ะ
เมื่อครั้งนี้กลุ่มเกษตรกรกลุ่มองค์กรต่างๆก็ได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาแผนแม่บทเพื่อที่จะก้าวไปด้วยกันนะครับในทิศทางเดียวกันแล้วก็สู่ความสำเร็จเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าปัญหาต่างๆของการดำเนินงานของทางราชการบางที่นึกจะหยัดอะไรก็หยัดให้ชาวบ้านหยัดไปหยัดไปหยัดไปไม่รู้เขาเอาไม่เอา
อืม
ทำแล้วเขาชาวบ้านได้ประโยชน์อะไรมั่งแต่ถ้าว่าเรามีการทำประชาพิจารณ์รับความความคิดเห็นของชาวบ้านว่าไอ้นั่นพันนี้ไอ้นี่พันนั้น
อื ม อืมคิดเห็นมั่งเสนอแนะมั่งนะ
อ่าเสนอแนะกันแล้วก็
อืม
มาบูรณาการกัน
อืมมันจะได้ตรงได้ตรงประเด็นกันนะตรงความต้องการ
นะครับมาบูรณาการมาก็ได้ตรงต้องการอ่าตรงไปนี้เราก็ตรงกันต้องการของพี่น้องชาวบ้าน
ค่ะอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับการจัดเวทีประชาพิจารณ์เพ่นแม่บทองค์กรในครั้งนี้ก็ที่จะได้รับประโยชน์มันสุดก็คือพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ
อืม ค่ะ มาดูเรื่องเด็กๆกันบ้าง
ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบางรินบางกลางและก็มัสยิดนันยาตุนนาอิมนะครับก็จัดไปที่หมอประกาศนียบัตรให้กับน้องๆนักเรียนเอสเอสหุยหุย
ค่ะ อืม เอสเอสนะเอสเอสไม่ใช่ปริญญาตรีใช่ไหม
นักเรียนเอสเอสครับอ่า
ปริญญาเอสเอส
อ่าปริญญาเอสเอสที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา
<laughs> ค่ะอืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเพราะว่าน้องๆที่เข้าไปเรียนโรงเรียนเขาเรียกว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับในอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบางรินมีอยู่สามศูนย์นะครับนั่นคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบางริน
ค่ะ บางกลาง
บางกลางและก็มัสยิดนันนาตุนนาอืม
เออนะคะก็เลยต้องมารับพิธี
นะครับ ก็ทำไปที่ม็อบบัณฑิตหน่อย
บัณฑิตน้อย พร้อมกันที่เทศบาลบางรินนะคะ
อ่า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ให้กับน้องๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เด็กบางคนก็ได้รู้บางคนเรียนไม่ถึงจบปริญญาแต่วันนี้ให้เรารับบัณฑิตแล้ว
ให้กับน้องๆ เออเขาก็มีความสุขนะ
เขาก็มีความสุขครับ
อืมค่ะตื่นเต้นแทนด้วยก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะที่ผ่านมาในช่วงเช้า
ครับ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่ลานเต้นอาราบิกนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางโดยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางรินแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดยันนาตุนนาอีมนะคะซึ่งก็อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเทศบาลตำบลบางรินค่ะก็มีการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับเด็กเล็กที่สำเร็จการศึกษาและก็เตรียมที่จะเข้าการศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งต่อไป
ครับ ครับ น่าอิ่มอืม ครับ
โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองและก็ผู้ปกครองได้มีโอกาสได้ชื่นชมความสามารถของบุตรหลานของตัวเองพร้อมทั้งให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะผู้บริหารคณะครูผู้ดูแลเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะคะโดยมีนายพรเทพโซวิทรองนายกเทศมนตรีตำบลบางรินก็ได้เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้นะคะซึ่งก็มีนักเรียนที่รับบัณฑิตดอยมากกว่าร้อยคนค่ะ
อืม ครับ ครับ ผู้ปกครอง อืม อืม
นายพรเทพโซวิทรองนายกเทศมนตรีตำบลบางรินค่ะได้กล่าวว่าก็ขอชื่นชมและก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนของทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งสามศูนย์ซึ่งสำเร็จการศึกษาไปแล้วแล้วก็ในครั้งนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางคณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลบางรินร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นขวัญและก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะที่กำลังจะเข้าศึกษาต่อในชั้นปีประถม
ครับ ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ในโรงเรียนต่างๆนะคะก็ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็มีความสุขอ่าอันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมดีๆนะคะของทางเทศบาลบางริน
ทุกทุกคน ครับ ครับ ครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของการเรียนรู้นะครับเด็กๆก่อนที่จะเข้าชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับก็เรียกว่าเตรียมความพร้อมก่อนวัยเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นคือชั้นประถมระดับประถมวัยนะครับไม่ใช่ระดับประถมศึกษาระดับประถมวัยนะครับก็คืออนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางแห่งก็มีแต่ละ
อืม ประถมวัย ค่ะ อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้ก็จะมี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ
นะครับซึ่งครูผู้ดูแลเด็กนี่ทานมั่นใจได้ครับว่าครูก็ต้องผ่านการประเมินทุกๆคน
ค่ะ
ที่จะมาเป็นผู้ดูแลเด็กเหมือนกับ ครูคนหนึ่งเลยเพราะก็ต้องจบวิชาครูเหมือนกันในการดูแลเลี้ยงเด็กต้องจบวิชาครูนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญครูมีการประเมินนะครับก่อนที่จะบรรจุในตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็กต้องมีการประเมิน
อืม ถ้าไม่จบวิชาครูก็อ่าใช่ค่ะ อืม
นะครับในการประเมินเพื่อในเรื่องของคุณภาพ การศึกษาของน้องๆในระดับประถมวัยที่ผ่านจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแต่ละศูนย์แต่ละศูนย์เขาก็มีการเรียนรู้เริ่มต้นนะครับมีการเรียนรู้มีการใช้ชีวิตร่วมกันพอขึ้นประถมศึกษาแล้วก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสามารถอ่านกอไก่กออากาได้แต่ว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของการศึกษาเราน่าสงสารครับ
อืม ทำไมคะ
นักวิชาการเวลาว่างมากไป มันมีการจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโครงร่างของการศึกษาเราแล้ว
อืม
ซึ่งตอนนี้ครูนี่หนังบึดบัดหัวมันเลย
บัตรรั่วแล้ว
นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ครูเองก็ไม่ใช่มีเวลาว่างมากมายสำหรับในการสอนเด็กอย่างเต็มที่เพราะครูเองก็ต้องมีการประเมินเดี๋ยวต้องประเมินโรงเรียนเดี๋ยวต้องประเมินผ่านสมโจโรงเรียนในฟันโรงเรียนเรจูเรจีพีปรากฏว่าประเมินแต่โรงเรียนไม่ได้สอนเด็ก
ค่ะ อืม อืมมัวแต่ประเมินอยู่ใช่ไหม
ทำให้เด็กบางที่มัวแต่ประเมินนะครับทำให้ปัญหาเรื่องของการศึกษาเป็นปัญหาที่สำคัญนี่เหมือนกันเพราะเด็กตอนนี้บางคนบางสถานศึกษานะครับเด็กบางที่ไร้คุณภาพบอกได้เลยบางคนจบป
<laughs> ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
หกอ่านหนังสือไม่ออก
ค่ะ
พูดง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ฝากในเรื่องของการศึกษาเน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับเน้นในเรื่องของคุณภาพของเด็กๆให้มาก
อืมค่ะ
นะครับ พักกันสักครู่หนึ่งแป๊บเดียวเวลาไปครึ่งหนึ่งแล้วเลย
ไปแล้ว
นะครับยังไม่ทันทำอะไรเลยหายใจเข้าไม่ทันได้ใจออกที่หมดแล้วเลย
ให้ใจยาวนะต้นให้ใจ
นะครับ หายใจยาว
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงต่อไปกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า